คุณผู้ชมคะการค้าบริเวณชายแดนทางตอนเหนือของไทยมีส่วนสำคัญที่ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศได้เป็นอย่างดีนะคะเพราะว่ามีส่วนเชื่อมโยงไปถึงอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงตอนบนและเชื่อมโยงต่อไปถึงเอเชียใต้ค่ะและมีส่วนสำคัญที่ภาครัฐก็พยายามที่จะใช้มาตรการต่างๆเร่งสนับสนุนให้การค้าบริเวณนั้นเติบโตปัญหาใหญ่ที่กำลังเกิดขึ้นก็คือเรื่องของภัยพิบัติทางธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นปัญหาแผ่นดินไหวน้ำป่าไหลหลากที่อาจจะกลายเป็นอุปสรรคสำคัญที่ทำให้การค้าเติบโตได้อย่างไม่เต็มที่ค่ะติดตามจากวาระประเทศไทยกับคุณดวงดาวอิสุริยะค่ะคุณดวงดาวคะ
ค่ะภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นในภาคเหนือส่วนหนึ่งนั้นมาจากลักษณะทางภูมิศาสตร์ของพื้นที่ที่เป็นเทือกเขาสูงนะคะทำให้ค่อนข้างเสี่ยงต่อการเกิดภัยธรรมชาติค่ะ แต่ก็นับว่ายังโชคดีนะคะที่ภัยธรรมชาติในพื้นที่ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อเศรษฐกิจการค้าตามแนวชายแดนมากนักเพราะพื้นที่ชายแดนของภาคเหนือนั้นยังมีศักยภาพอื่นๆค่ะยังระบบโลจิสติกที่สามารถเชื่อมโยงเศรษฐกิจระหว่างอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงรวมไปถึงความเข้มแข็งของผู้ประกอบการในพื้นที่
มาเร็วไปเร็ว มาสามชั่วโมงนี้ก็สร้างความเสียหายเป็นมูลค่าเป็นพันกว่าล้าน
นี่ไหว นู่นน่ะตอใหญ่นะ
สิบแปดกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด น้ำป่าจากต้นแม่น้ำสาย ฝั่งสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาทะลักเข้าท่วมย่านการค้าทั้งตลาดท่าขี้เหล็กและตลาดแม่สาย นี่เป็นครั้งที่สองในรอบหนึ่งเดือนที่ผู้ค้าต้องเผชิญปัญหาน้ำท่วมอย่างไม่ทันตั้งตัว แม้ผลกระทบที่เกิดขึ้นจะทำให้สินค้าเสียหายและยังกระทบไปถึงรายได้ แต่เมื่อกลับเข้าสู่ภาวะปกติ ตลาดชายแดนแม่สายก็กลับมาคึกคักได้อีกครั้ง ประธานหอการค้าแม่สายบอกว่าที่นี่คือศูนย์กลางการค้าและการท่องเที่ยว แต่ละปีมียอดส่งออกสินค้ามากกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาท และมียอดขายสินค้าเฉพาะระหว่างไทยกับเมียนมามากกว่า เจ็ดหมื่น ล้านบาท หากเมียนมาเปิดประเทศอย่างเต็มที่ และมีความพร้อมเรื่องสาธารณูปโภค ที่นี่ก็พร้อมเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจการค้าและการลงทุน แห่งอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงตอนบนได้ไม่ยาก
ทางเมียนมาเองเขากำลังสร้างสะพานมิตรภาพเมียนมาลาวนะคะ สะพานข้ามแม่น้ำโขงเมียนมาลาว น่าจะเสร็จประมาณปลายปีนี้นะคะ ก่อนเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ถ้าหากสะพานตรงนี้เสร็จตรงนี้นี่โอ้โหเยอะคึกคักมาก คือคือลาวก็จะมาจีนก็จะมานะคะ เวียดนามก็จะมาตรงนี้นะคะ
ด้านผู้ประกอบการฝั่งไทยก็ค่อนข้างมีความพร้อม หากอนาคตจะมีนักลงทุนจากต่างชาติเข้ามาแข่งขันมากขึ้น แต่สิ่งที่ไทยยังต้องเตรียม คือระบบโลจิสติกส์จากเมืองชั้นใน เพื่อรองรับการขนส่งสินค้าที่สะดวกรวดเร็ว และยังต้องเพิ่มสาธารณูปโภคอื่นๆที่ไทยยังไม่พร้อม
อยากได้ถนนมาก เพราะว่าตรงนี้เนี่ยถนนมาแม่สายนี่คือพหลโยธินเริ่มจากอนุสาวรีย์กรุงเทพนะคะแล้วมาสิ้นสุดเอาที่นี่มีอยู่สายเดียว อยากได้ถนน อยากได้ระบบน้ำประปาที่ดีกว่านี้ ไฟฟ้ามีรถมีอุบัติเหตุกลางทางสมมติว่ากลางทางสมมติว่ามีอุบัติเหตุรถไฟมีปัญหาที่แม่จันที่นี่ก็ดับหมด มาถึงแม่สะมาถึงทางเมียนมาเองก็ดับเพราะว่าใช้ไฟไทยทั้งหมดนั่นก็คืออยากได้ระบบไฟฟ้าที่ดีขึ้นถนนประปา ขอสามอย่าง
นี่เป็นข้อเรียกร้องของผู้ประกอบการแม่สายที่แม้จะเพิ่งเผชิญปัญหาภัยธรรมชาติมาได้ไม่นานแต่จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ทำให้ผู้ประกอบการทั้งสองฝั่งเตรียมแผนรับมือภัยธรรมชาติร่วมกันเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวและนักลงทุนที่จะเข้ามาในอนาคต saowanee nimpanpayungwong ไทย พี บี เอส รายงาน
นอกจากศักยภาพทางเศรษฐกิจการค้าที่ด่านชายแดนถาวรแม่สายแล้ว ภาคเหนือยังมีจุดผ่านแดนถาวรอีก ห้า แห่ง และมีจุดผ่อนปรนการค้าอีก ยี่สิบ แห่งค่ะ ที่มีศักยภาพทางการค้าร่วมกับเมียนมาและลาว ทำให้รัฐบาลไทยมีแผนพัฒนาจุดผ่านแดนถาวร ที่พร้อมเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษนะคะ นั่นก็หมายถึงการขยายตัวของเศรษฐกิจการค้าที่เพิ่มขึ้นค่ะ กรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ตั้งเป้ามูลค่าการขยายตัวของการค้าชายแดนไว้ที่ร้อยละสิบห้าต่อปีค่ะ ขณะที่ข้อมูลย้อนหลังพบว่าเมียนมาซึ่งติดกับภาคเหนือของไทย มีมูลค่าการค้ากับไทยสูงที่สุดคือร้อยละสิบหก เมื่อเทียบกับลาวและกัมพูชา ซึ่งก็มาจากศักยภาพการค้าของเมียนมาที่เริ่มมีกำลังซื้อมากขึ้นนะคะ หลังรัฐบาลเมียนมาประกาศจะปฏิรูประบบเศรษฐกิจภายในประเทศ และเปิดประเทศมากขึ้นนอกจากความพร้อมด้านกำลังซื้อ องค์ประกอบที่ทำให้การค้าชายแดนขยายตัวยังมาจากความพร้อมด้านโลจิสติกในเมียนมาที่เชื่อมไปยังจีนและเส้นทาง อาร์ สาม เอ จากชายแดนอำเภอเชียงของไปยังลาวและจีน รวมถึงท่าเรือต่างๆ ที่หากแล้วเสร็จสมบูรณ์จะยิ่งเพิ่มศักยภาพทางการค้าชายแดนภาคเหนือที่มีทั้งหมด หก แห่งให้ขยายตัวมากขึ้นกว่านี้ค่ะ
เป็นโอกาสที่จากเดิมที่เรามองเรามองว่าภาคเหนือเนี่ยเป็นเหมือนก้นกระทะเนี่ยจริงๆต่อไปไม่ใช่ละจริงๆก็จะเป็นเหมือนสวิตเซอร์แลนด์ของยุโรปได้ คือใครแต่ใครก็ต้องวิ่งผ่านตรงนี้ สำคัญคือเราจะต้องพัฒนาศักยภาพของ ผู้ประกอบการของเราก็ดีหรือประชาชน ก็เราก็ดีเนี่ยให้ให้ดูแลอย่างไรนะฮะ น่าจะจะต้องมีการตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษ หรือนิคมอุตสาหกรรมนิคมอะไรที่ทำให้เกิดประโยชน์สร้างสร้างมูลค่าเพิ่ม
แม้จะมีระบบโลจิสติกทั้งทางบกและทางน้ำรองรับ แต่ก็ยังมีข้อจำกัดทางธรรมชาตินะคะ ที่อาจส่งผลต่อการขนส่งในแม่น้ำโขง จากระดับน้ำที่ขึ้นลงผิดปกติ และการลดลงในช่วงหน้าแล้ง นักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์จึงเสนอแผนรับมือกับการพัฒนาเศรษฐกิจการค้าภาคเหนือในอนาคตว่า ผู้ประกอบการและคนในพื้นที่อาจต้องปรับตัวกับการพัฒนาที่ก้าวกระโดด ไม่เป็นการทำลายสิ่งแวดล้อมที่ทุกคนต่างใช้ประโยชน์ร่วมกัน
เรื่องของ การพัฒนาเนี่ย มันก็เป็นงานที่มันต้องมีองค์ประกอบ ทั้งผู้พัฒนา ภาครัฐส่วนหนึ่งและผู้พัฒนาที่เป็นภาคธุรกิจเอกชนส่วนหนึ่ง นะฮะ จุดเน้นต่อไปเนี่ยก็คงต้องให้ความสนใจกับเรื่องของผลกระทบ ต่อสิ่งแวดล้อมผลกระทบต่อวิถี ชีวิตของชาวบ้าน นะฮะเรื่องของการกระจายรายได้การกระจายผลตอบแทน จากงานพัฒนาให้อย่างทั่วถึง
และเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน นักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์จึงเพิ่มเติมว่าคนในพื้นที่ต้องมีส่วนร่วมในการพัฒนาพื้นที่ของพวกเขาด้วยค่ะ การเติบโตทางเศรษฐกิจการค้าของภาคเหนือไม่เพียงแค่ต้องพัฒนาศักยภาพด่านชายแดนต่างๆ เพื่อกระตุ้นให้เกิดการลงทุนเท่านั้นนะคะ เศรษฐกิจการค้าที่ขยายตัวมากขึ้นก็ยังหมายถึงโอกาสที่คนภาคเหนือจะมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการท่องเที่ยวและจากการเป็นฐานผลิตสินค้าเกษตรค่ะ ปัจจุบันตัวเลขความต้องการสินค้าเกษตรทั้งในประเทศและในภูมิภาคขยายตัวมากขึ้นนะคะ เรื่องนี้ส่งผลให้เกิดการขยายตัวของพื้นที่เพาะปลูกตามไปด้วยค่ะ หากขาดการจัดการที่ดีนี่อาจจะเป็นสาเหตุของการรุกพื้นที่ป่าได้นะคะ เหมือนอย่างที่เกิดขึ้นแล้วในหลายจังหวัดภาคเหนือ กลับมาติดตามเรื่องนี้กันต่อวันพรุ่งนี้ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ คุณดวงดาวคะ